วิธีสังเกตจิตตนเองยิ่งจิตสงบละเอียดมากเท่าไหร่ลาบเงินยิ่งมากเท่านั้นค่ะเทศโดยหลวงพ่อหรือษีลิงดำค่ะเป็นกรรมาถาขานขบันดาท่านผู้บริษัทจริงๆแล้วพระเจ้าต้องการให้ทุกคนพ้นทุกข์ไปนิพพานแต่ว่าผลการปฏิบัติจริงๆถ้าบาังเอิญเราไปนิพพานไม่ได้ เราก็พ้นทุกเล็กคือไปสวรรค์ได้ถ้ามีกำลังใจทรงชายก็สามารถไปพรทมโลกได้ถ้ามีจิตสะอาดถึงที่สุดก็สามารถปฏิพานได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักปฏิบัติกรรมฐานถึงแม้ว่ายังไม่ตายถ้าจิตยังต่ำเข้าถึงอุปจาระสมาธิมีความเป็นอยู่เป็นมนุษย์ก็มีรมสงบ ราบสการะก็มากเพราะราบสการะที่จะเกิดที่เกิดจากความไม่วุ่นวายของจิตถ้าจิตมีความวุ่นวายมากราบก็กลัวลาบมาไม่ได้จิตมีความวุ่นวายน้อยลาบก็เกิดมากขึ้นถ้าจิตสงบมากลาบก็มากขึ้นถ้าจิตไม่มีกิเลสเลยลาบมากหนะัก ก็ดูตัวอย่างสมเด็ดพเจ,พร,จาาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสัตกิเสเป็นสมุทิเทรหันเป็นพระอรหันองค์แรกของโลกเขาถือว่าเป็นจอมพระอรหันเความจริงพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์มีทรัพย์สมบัติมากแต่ว่าตอนที่ออกมหาพิเสศสกลมไม่มีอะไรเลยมีม้ามาตัวหนึ่งกับมีนายนนะคนหนึ่ง นาที่สุดมาก็ตายในช้นะ้ก็กลับพระพุทธเจ้าก็ทรงมีผ้าหนุ่งหนึ่งชุดผ้าห่มหนึ่งชุด,ชดแต่ต่อมาเมื่อนรรลุอเวเษสมาถิงปุิญาณแล้วอันดับแรกพระเจ้าพิเบสัยก็ถวายพระเวรวันมหาวิหารรายคานับจำนวนหลายสิบโกดนี่เพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าบทกิเลส แล้วต่อไปเขาถวายวิหารแต่หลังๆหลังลงเป็นราคาไปสิบสิบโกดโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิหารเขนานวิสาขาผ้าพื้นหนึ่งมีเพื่อนสาวก็บอกว่ามีผ้าอยู่พื้นหนึ่งราคาสองแสนจะหาไปนะอยากจะปูนในวิหารนั้นนวิสาขาก็บอกว่าไปปูได้ถ้าผ้าพื้นไหนมีราคาต่ากว่าพื้นนี้ให้เอาขึ้นมาแล้วก็บทับไป แทนเป็น้นว่าเพื่อนหญิงคนนั้นมีผ้าราคาสองแสนตำลึงกหาวนะเท่าหนึ่งตำลึงหาที่ปูไม่ได้ว่าผ้าปูแต่ละผืนเขาแพงกว่าผ้าที่เธอมีอยู่นี่ก็รวมความว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับพระเจ้าก็เพราะอาศัยพระเจ้าบทจิเลยฉะนันถ้าความวุ่นวายของจิตน้อยลากก็เกิดมาก เมื่อคนที่ปฏิบัติจะมาฐานก็ต้องตัดความมุ่นวายควาจิตค่อยๆตัดเล็กอันดับแรกก็พยายามตัดโลภความโลภด้วยการให้ทานแต่แรกจริงๆเริ่มต้นในการเจะเรียรมาานก่อนที่ทำอะไรทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในอุปธิกาสูตรเป็นพื้นฐานของวิชาสาม อันดับแรกพุทธเจ้าระกอดจะภาวนาและพิจารณาทั้งหมดให้แผ่เมตตาไมปแต่ในไปในจักรวาลทั้งปวงก่อนคําว่าเมตตาคือความรักไม่ใช่แผ่ได้ใจนึกตามแบบปฏิบัติอันนี้ไม่ถูกมันต้องเป็นไปได้วยความจริงใจเราคิดว่าชีวิตของเราเกิดมาแล้วก็ตาย ความสุขของเราจะมีเกิดขึ้นได้อย่างยิงย่งก็คือความเป็นมิตรฉะนั้นเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลกคนก็ดีสัตว์ก็ดีทั้งโลกดีเราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร <c oughs> เราจะไม่มีเวรมีภัยกับใครเราจะเป็นที่รักของคนทุกคนและสัตว์ทุกตัวคิดอย่างนี้คิดด้วยความจริงใจตั้งใจทำอย่างนั้น จริงๆแล้วใหม่ๆมจะลืมบ้างไม่ลืมบ้างก็เป็นของธรรมดาแล้วก็บริการในสงังุณาความสงสารเราจะมีความสงสารคนและสัตว์ทั้งโลกถ้าใครมีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุขตามกำลังของเราและบริการในสามมุตุตามีจิตอ่อนโยน เราจะไม่ขาทิสยาไข่เมื่อไข่ได้ดีพรายินดีด้วยแล้วก็ที่สี่เบะขาวางเฉยเราคิดอยากจะช่วยทุกคนในโลกทุกสัตว์ในโลกให้มีความสุขแต่ว่าแตเมื่อเขามีความทุกข์โอกาสที่ช่วยเขาเรามันมีเราก็วางเฉยก่อนนี่แปลว่าเบื้องแรกของการเจริญกมฐานทุกคนต้องมีสองอารมณ์ทรงพมีหารสี่ จึงจะเป็นนักกรรมาฐานที่แท้จริงถ้าจิตของทุกคนทรงพรมิหารสีได้สิงก็ทรงตัวสมาธิก็ทรงตัวปัญญาก็ป่องใสวิปสัสนาญาณก็ดีจะรง้ความว่าพรมิหารสีนี้ต้องมีอยู่ในกำลังใจขบาพันดาท่านพุทธบริษัทที่จเจริญกรรมาฐานไม่ใช่เฉพาะเวลาจเจริญกรรมาฐาน คือในขณะใดาที่เราตื่นอยู่อารมณ์เ,เราต้องทรงตามนี้และปฏิบัติตามนี้ไม่ใหม่มันก็จะพลาดไปบ้างอะไรบ้างเป็นของธรรมดาอยู่ในเกณฑ์ฝึกพวเราต้องฝึกถ้าเราสามารถจิตทรงพรมิหารสีได้แน่นอนเรื่องศีลไม่ต้องไปถามว่ามีกี่สิขาบทไม่ขาดทุกไม่ขาดทุกปิขาบทไม่บกพร่อง เรื่องสมาธิที่ปฏิบัติขึ้นชื่อว่ากการปฏิบัติสมาธิจะทรงฌานและตลอดวันกำลังวิปาาจจสัสนาญาณจะแจ่มใสสามารถตะกิเลตได้แบบรวดเร็วอันนี้ก็พูดกั็ตามแบบต่อไปก็มาพิจารณาเรื่องศีลศีลทั้งหมดทุกที่ขาบทจะทรงอยู่ได้เพราะเมตตาความรักกรุณาความสงสาร ทุกข้อถ้าเรามีความรักจะมีความสงสารสินทุกข้อไม่ขาดในเมื่อเรารักเราสงสารเราก็ทําร้ายเขาไม่ได้ฆ่าเขาไม่ได้สิ่งข้อที่็นึ่สิ่งข้อที่สองในเมื่อเรารักเราสงสารก็ขโมยเขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้สิ่งข้อที่สามการแย่งความรักถ้าเรารักเขาเราสงสารเขาแล้วก็แย่งความรักเขาไม่ได้ ชิ้นข้อที 4, ่สี่มุสาวาดทาเรารักเขาเราต้องสายเขาแล้วก็โกหกไม่ได้ชิ้นข้อที่ห้าการดื่มสุราเมลัยเป็นของเลวถ้าเรารักตัวเรารักคนที่บ้านแล้วก็ไม่สามารถจะดึมสุราเมไรลยได้เพราะการดื่มสุราเมลัยมันเลวเราไม่เลวคนเดียวคนที่บ้านเลวไปด้วยวงตระกูลเลวไปด้วยก็รวมความาอันตับที่สองต้องเป็นผู้มีศินบริสุทธ์ สาหรับถิงนบริสุทธิ์นี่ไม่ใช่บริสุทธิ์เฉเพาะเวลาเจริญกรรมฐานก็หมายความเวลาใดที่ยังตื่นอยู่เวลานั้นสินต้องบริสุทธิ์นี่นักเจกริญกรรมฐานอย่างแท้แล้วก็เวลาต่อไปตอนนี้อาจจะเพราะเวลาในการต่อไปจริงๆเวลาที่เริ่มภาวนารือพิจารณาตอนนั้นทุกคนต้องระงับมีวรห้าประการมีวรห้าประการนี้เราตัดไม่ขาด จะตัดขาดได้สองข้อต่อเมื่อเป็นพระอนาคามีจะตัดขาดทั้งหมดได้เสมอเป็นพระอรหัตตผลอันนี้เราตัดไม่ขาดในช่วงนี้เราพยายามระงับอีวอ์เป็นคราวๆนิมรรคท่ารายการคำว่านิวรแปลว่ากิเลสอยากที่ทำปัญญาให้ถอยหลังตอนนี้ทุกคนเราต้องทบทวนความรู้สึกของตัวเองว่าเราปฏิบัติกรรมฐานเราปฏิบัติเพื่อทำลายกิเลส แต่ว่านิวรณ์ห้าประการมันเป็นกิเลสหยาบหยาบที่สุดหรือเป็นกิเลสชั้นเลวที่สุดสพระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นกิเลสหยาบที่ทําบัญญาให้ถอยหลัง่น,นก็หมายความว่าข้ะหใดที่มีนิวรณ์ควรใจไม่ได้ข้อใดข้อหนึง่งเวลานั้นเราเป็นคนไร้ปัญญาคนไร้ปัญญาก็คือคนงโง่ นวิวรห้ารายการมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งกามฉันทะมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระว่างเพศสองความไม่พอใจสความง่วงสี่จิตฟุ้งซ้านเกินไปห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติการปฏิบัติเ้ามีหลักสูตร้ามีระเบียบรู้จักผล ถ้าเราไปจิตหยาบเกินไปเราเข้าใจมันถึงสงสัยผลการปฏิบัติมันก็เป็นอีวอนตัวที่ห้าคือก็เลยเป็นคนไร้ผลอาการทั้งอย่างนี้จะต้องยับยั้งในขณนะที่เราต้องการใช้สมาธิขณะใดที่เราจะใช้สมาธิขณะนั้นต้องยับยั้งอาการห้าอย่างอย่าให,ให้ปรากฏขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งมโนยิทธิก็ดีคือหลังส่วนวิชาสามและปัญญาก็ตา่าง ถ้าปฏิบัติแล้วต้องระวังนิวรณ์ตัวสุดท้ายคือตัวสงสัยอย่างการเห็นภาพเราจะไปนึกว่าเห็นทางตานี่มันไม่ได้มนุษย์จะเห็นทางตาไม่ได้เห็นเทวดาเห็นเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าผมไนม่เห็นทางตาไม่ได้เพราะเราไม่มีตาทิพผู้ที่มีตาทิพต์ก็คือเทวดานางฟ้าหรือพรมพระร่างกายท่านไปทิพต์ตาท่านก็ไปทิพต อย่างเราเราเขาจะมีได้แค่ทิปจกักรกุญานคําว่าทิปจกักรกุญานแปลว่ามีความรู้สึกทางใจใคล้ายตาทิ์นั่นก็หมายความว่าเราฝึกให้ใจเป็นทิปจากนั้นขอันรดาท่านผู้บริษัทผู้จะฝึกวันนี้ต้องเข้าใจตามนี้นะก็แปลว่าทบครกันใหม่การเริ่มต้นการเจริญกรรมฐานมีอะไรบ้างคือหนึ่งต้องมีพรหมีหารสี่ และก็ไม่ใช่มีเฉพาะเวลานี้นะไม่จำเป็นแต่ถ้าเป็นคนมีหาสีจำเป็นต้องมีตั้งแต่ลืมตามืจอกว่าจะหลับรายการที่สองต้องเป็นคนมีสินบริสุทธิ์ฝุดฟองตลอดเวลาตั้งแต่ลืมตาเมกว่าจะหลับไปกันรายการที่สามเราจะระงับยุวณ์เป็นคราวๆอันนี้เป็นไปเวลาเวลา ระงับตลอดไม่ได้เพราะยังไม่เป็นอนณาคามีอนณาคามีก็ได้แค่สองข้อตนเราจะระงับเฉพาะเวลาที่เราต้องการจิตไปสมาธิเมื่อจิตไปสมาธิแล้วปัญญาก็เกิดปัญญาจริงๆมันมีอยู่แล้วจะเป็นปัญญาขั้นอ่อนปัญญาที่เกิดจะสมาธิเป็นปัญญาตะกิเลสก็มีแต่ที่นั่งยื่นี่ก็มีนักปฏิบัติรุ่นเก่าแกร่รุ่นกึกก็ไปเยอะ ที่มีความเข้าใจแล้วขอพูดปัญญาตัวนี้นิดหนึ่งปัญญาตัวที่สูงสุดถ้าเราอ่านตามแบบก็จะมีความรู้สึกมันมากมายลืยเกินแบบนั้นก็เขียนอย่างนั้นแบบนี้ก็เขียนนี่แต่ใน,นที่สุดเขาเขียนทั้งหมดลงอัดอันเดียวกันคือก็ว่าถึงถึงขันห้าว่าเท่ร่างกายแต่นี้ถ้าเรามีปัญญากับประเภทที่เียกว่า ไม่มีเวลามากเราต้องการเข้าถึงจุดความเป็นพระอาเดียเจ้าเร็วเราจะทำยังไงเข้าขืนไปว่าตามแบบแล้วก็เสร็จไม่จบนึกไปนึกมาไม่ทันนึงครึ่งก็หลับไปแล้วแบบนันยาวก็ต้องถือตามหลักคำพุทธเจ้าถ้าเอาจะยาวจะยาวว่าหน่อยทวิปรัสนาญาในะตอนนี้ไม่ใช่สมถะนะ ก็นึกถึงคําที่พระท่านปัญสกุลตายเวลาพระปัญสกุลนั่นคือเป็นวิ่ปัสนาญาณแต่ว่าดีไม่ดีทั้งพระทั้งคนฟังมันไม่รู้เรื่องเป็นวิ่ปัสนาญาณข้อแรกจะบอกว่าอดิจาวัสังขาราซึ่งแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอแล้วก็นั่งคิดทรสงศัพท์นี้ว่าร่างกายของเราก็ดี ร่างกายคนอื่นก็ดีร่างกายเขาใส่ก็ดีมีสภาพไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นจากเด็กเล็กแล้วก็เป็นเด็กใหญ่จากเด็กใหญ่แล้วก็เป็นหนมเป็นสาวจากหนุ่มสาวไปไวัยกลางคนจากวัยคนเป็นคนแก่จากคนแก่เป็นคนตายเพื่อมีอาการป่วยไข้ไม่สบายเสมอต้องประกอบกิจการงานเต็มด้วยความทุกข์ร่างกายมันไม่เที่ยงอย่างนี้ต่อไปก็อ,อปุปาทวยธรรมมโน ถ้บกเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปค่อยๆคลายจะไปหาความแก่วันหน่อยๆหน่อยๆหน่อยๆห,หลายๆวันก็แก่มากขึ้นอุปัจิตวานิรุชันติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปในที่สุดร่างกายทั้งหมดที่ททเกิดมาในโลกนี้มันก็ตายเหมือนกันหมดต่อมาข้อบระทายจะบกเตสังบูปัโมสุขโขการเข้าไปสงบกายนั่นเฉียวมีความสุข คำว่าสงบกายก็หมายความว่าต่อไปจากชาตินี้ร่างกายอย่างนี้ไม่มีกับเราอีกแล้วเราก็ต้องไม่มีร่างกายอย่างเทวดาอย่างนางฟ้าอย่างผมเราต้องการที่จุดต้องการคือนิพพานอันนี้ยาวหน่อยถ้าปัญญาดีกว่านั้นนี่พูดกันทั้งด้านปัญญานะตัวปัญญาถ้าปัญญาดีกว่านั้นเอาให้ย่อกว่านี้มาเันสั้นๆเข่า ตามที่พระท่านปันสกุลเป็นตามพระบาลีว่าจิรังมุตยังกายโยเอาแค่นี้ก็แล้วกันบาลีไม่ต้องว่ามากซึ่งท่านแปลว่าร่างกายโอหนอร่างกายนี้อีกไม่นานนักก็มีวิญญ,ญาณไปตัดแล้วสมัยความอีกไม่นานวิญ,ญญาณจิตใจก็ไปจะร่างกายนี้แล้วในเมื่อบันตายก็เป็นวัตถุที่ชาวบ,บ้านเขาทอดทิ้งคนตายไม่มีใครเขาอยากได้ เหมือนกับท่อนไม้ที่ไรประโยชน์เราก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าที่พระเจ้ากล่าวีจริงไม่จริงถ้าคิดอย่างนี้เสมอๆนี่สุกจิตจะสงบจากร่างกายไม่เห็นประโยชน์ของร่างกายแต่ว่ายัางนี้เมื่อยังมีชีวิตอยู่เราก็ประคับประคองมันตามหน้าที่มันหิวก็ให้มันกินมันหนาวหาของอุ่นมาให้มันร้อนหาของเย็นมาให้แต่ว่าถ้ามันตายเมื่อไรนั่นดี เราจะไปสู่ที่ทีสถานที่เรามีความสุขยิ่งกว่านี้และสุดตลอดการนี่วิปัสสนาญาณแ้านี้วิธีปฏิบัติเป็นนั้นว่าการเตรียมการเบื้องต้นมีพรมิหารสี่ก็ดีมีสิงก็ดีมีสมาธิก็ดีมีปัญญายก็ดีถ้าเป็นอารมณ์อย่างอ่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรมิหารสี่ก็ได้บ้างลืมบ้าง เผลอมั่งไม่เผลอมั่งเผลอน้อยก็ไม่เผลอสิงก็ทรงตัวมั่งเผลอมั่งทรงตัวมั่งเผลอมั่งสมาธิก็ได้บ้างเหลวไหลบ้างเลือนไปบ้างปัญญาก็คิดได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างนี้ท่านถือว่าทุกอย่างอยู่ในขั้นคณิกะสมาธิแต่ความจริงทุกคนถ้ามีจิตขั้นอยู่ในขั้นคณิกะสมาธิถ้าเวลาจะตายจริง ถ้าจิตใจที่เป็นอารมณ์สมาธิทรงอยู่โดยเฉพาะอย่าง,งยิ่งอนุสติมีความสำคัญคือพุทธานุสติก็น,นึกถึงพระพุทธเจ้าเพียงแค่นี้ถ้าปรากฏภาพพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นแค่นี้ทุกคนไปสวรรค์หมดนี่กาลังมิจกาเจริญสมาธิอย่างเบาถ้าทุกคนมีกําลังสมาธิขั้นอุปจารสมาธิ คือว่ามีปีติมีความอิ่มใจพอใจในการเจริญสมาธิหรือปัสจานายานถึงแม้ว่าจะทรงพรมิหารสี่ก็ทรงพรมิหารสี่ด้วยความเต็มใจไม่ใช่จำใจอย่างข้อแรกการจะท่งสิงก็ท่งสิงด้วยความเต็มใจการเจริญสมาธิก็ทรงสมาธิด้วยความเต็มใจแต่ว่ากําลังใจยังไม่ถึงฐานสมบัติยังมีความทุ่มเท อย่างนี้ถ้าเวลาตายจากคนท่านบอกว่าให้เลือกสวรรค์ได้ตามชอบใจสวรรค์หกชั้นนี่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้เลือกได้ตามชอบใจไปสวรรค์กัแน่ให้กําลังใจแน่วแน่กว่านั้นมีจิตทรงตัวเป็นฌานตายจากความไปนคนก็ไป,ปรกรรมโโคแตอนนี้ถ้าเราฝึกวิปัสสนาญาณวาิจารัันสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอยก็ดี ว่าเรังวิญญาณกายโยคื่ร่างกายนี้ไม่ใช้วิญญาณ้าไปแล้วเป็นเป็นผ้าเป็นภา,าระเป็นของที่จะบ้านเขาทิ้งเหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์ร่างกายไม่ประโยชน์เราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้อีกถ้าบังเอิญเวลาใกล้จกตายทุกขเวทนามันมากจิตใจมาน้อมถึงตรงนี้ว่าร่างกายนี้ไม่เต็มไม่ได้ดความทุกอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีกเพียงแค่น,นี้ แล้วตายเวลานั้นไปนิพพานทันทีมีว่าจะถึงอาน,นิสงส์งให้ฟังเพราะวันนี้เป็นวันพิเศษถ้าทุกวันสองก็งสิ่งถ้าวันนี้คิดว่าจะสอนอารูปฌานก็เห็นว่าไม่เหมาะบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทส่วนใหญ่แต่ต่อไปก็มาพูดกันถึงกายมโนยิทธิเพราะวาเวลามันมากคําว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีลิทางใจอันนี้ก็ขอบอกบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททราบ ว่ามาโนยิทธิเขาปฏิบัติกันยังไงมาจากไหนคําว่ามาโนยิทธิจริงๆมาจากกรรมฐานสามกองมโนยิทธิแปลว่ามีทิศทางใจเนี่ยเป็นหลักสูตรวิชาสามร่วมอวิญญาหกเป็นกรรมฐานสามกองกองที่หนึ่งเรียกว่านาปานสติคือรู้ลมไมยใจเขาออกในกรรมฐานสี่ส กองที่สองเป็นพุทธานุสติคือว่าขณะที่รูมหายใจเขาออกครูจะแนะนําให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึง่งนี่การนึกถึงพระพุทธรูปก็ดีการนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีเป็นพุทธานุสติในกรรมาฐาน40ที้การนึกถึงพระพุทธรูปเราต้องนึกถึงสีถ้าบังเอิญพระพุทธรูปองค์นั้นสีทองเป็นสีเหลือง เรามีความรู้สึกว่าพระองค์นี้มีสีเหลืองเวลานั้นเป็นกระสินเป็นปิตกะกระสินถ้าพระพุทธรูปสีขาวเป็นโอทากระสินสีเป็นกระสินองค์เป็นพุทธรูปถ้านึกถึงองค์ท่านเป็นพุทธางตินึกถึงสีเป็นกระสินถ้าพระพุทธรูปเป็นแก้วใสเป็นอาโลกระสินตอนนี้ก็มีหลายคนนี่ก็ถามว่าวนโนยิธิมาจากไหนบอกก็้วยนะ บอกให้เขาทราบว่ามาจากกรกร,กรมฐานสามสามกองในกรรมฐานสี่สบรวมกันคือหนึ่งอานาปานุสติจลมให้ใจเข้าออกสองพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าสามกสินนึกถึงสีของพระพุทธเจ้าแต่ถ้าเวลาจเจริญจริงๆก็ใช้กำลังขั้นต้นแค่อุปจาระสมาธิ แต่ว่าพอจิตเข้มแข็งก็ใช้กําลังเข้าถึงฌานสี่เอาวิธีปฏิบัติดีกว่าวิธีปฏิบัติอันดับแรกคบรรดาญาโยมพุทธบริษัทรู้ลมไม่ใจเข้าออกเ,อเวลาให้ใจเข้าก็นึกตามวันะมะเวลาให้ใจออกก็นึกตา,าระทะคำบรรามตสีคำคณามะปะทะใครก็ถามว่าณมะระทะมาจากไหน ก็ตอบว่าเป็นธาตุสี่ในกรรมฐานสี่สิทธาตุภาวนาวนามาวทะก็รวมเป็นกรรมฐานสีก่กองร่วมกันคือหนึ่งรู้ลมหายใจเขาออกเวลานาปานนสติสองนึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปเป็นพุทธานปติสามนึกถึงนึกถึงสีของพระพุทธรูปเป็นเป็นกสินแล้วก็สี่ภาวนาวนามาวทะเป็นธาตุสี่ในกรรมฐานสี่สิกดินน้ำลมไฟ เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะเวลาหายใจออกนภะาาะนี้ครูจะให้ภาวนาเป็นแค่สิบนาทีพอหลังจากสิบนาทีไปแล้วครูก็จะเข้าไปแนะนำํำแตได้ว่าขนะที่ท่านภาวนาสิบนาทีนี้ยอย่านึกว่าเวลาเล็กน้อยันไม่จช่เล็กน้อยเลยมันมากในช่วงสิบนาทีนี้อาจจะมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรก อาจจะคิดน้อยคิดนั่งคิดนี่ลืมภาวนาไปบ้างก็ได้แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของอารมณ์ใจที่เราคบมนีบอนมานานไอ้ตัวคิดเรื่องราวเราเป็นหนีบอลพอเรารู้สึกตัวก็เริ่มจับอารมณ์ใหม่รู้ลมหายใจเข้าจะออกภาวนาตามหลังจากนั้นเมื่อมีคนเข้าไปนั่งกลางวงหรือคนก็นั่งคนาให้ทราบว่าคนนั้นจะเข้าไปแนะนํา ตอนนั้นเขาญาติโยมทุกคนหยุดภาวนาทันทีแ,แล้วก็เลิกสนใจมหาไม่ใจเขาออกเขาจะได้ดำด้านธรรมะในั้านการตักกิเลสให้น้อมใจไปตามเสียงตั้งใจฟังตามเสียงเขาพูดน้อมใจไปตามขณะที่ฟังธรรมะอยู่เวลานั้นจิตจะค่อยๆว่างจากกิเลสชั่วคราวเขาเห็นว่าจิตว่างมากแล้วจะจิตที่เราเ็้าามีความไปทิพไม่ได้เพราะกิเลสมันหุ้มพอ เมื่อจิตห่างจากกิเลสจิตจะเป็นสภาพใสวฟมบันทิ์ก็เกิดนึกคำเป็นทิพย์ขอพูดนิดหน่อยคําว่าทิพย์กุญ,ญาณนี่ไม่ได้แปลลูกตาเป็นทิพย์แปลว่ามีความรู้สึกทางใจใช่าตาทิพย์คือใจเป็นทิพย์ตั่นเองในงใจเป็นทิพย์ที่บรรดาญาโยงพระบริษัทได้เห็นได้ไม่เสมอกันไม่ใช่นา้าไม่ใช่รูแบ่งให้น้อยไม่ใช่อย่างนั้นเป็นว่ากําลังใจสะอาดไม่เท่ากัน ถ้าท่านผู้ใดใจสะอาดมากท่านผู้นั้นจะมีจิตจะสะอาดมากแล้วก็มีความรู้สึกทางจิตด้วยจิตเห็นภาพชัดเนจนแจ่มใสด้วยจะแจ่จะชัดเจนมากแล้วถ้าใจสะอาดปลงกลางจิตมีความรู้สึกเพราะก็จิตเห็นภาพไม่ชัดนักถ้าสะอาดน้อยจิตมีความรู้สึกเพราะก็จิตไม่เห็นภาพแต่ทั้งนี้ขอใเชื่ออารมณ์แรก อารมณ์ความรู้สึกแรกเป็นทิพมันถูกต้องเสมอให้ช่วยอารมณ์นีใใ้ใหม่ๆก็เป็นอย่างนั้นความรู้ความเห็นยังยังไม่มีในเมื่อครูวพูดสอนก็ถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดยอยู่ข้านหน้าบ้างเขาถามเรื่องความรู้สึกถ้าท่านที่ได้อย่างอ่อนมากมีความรู้สึกแต่ไม่เห็นภาพท่านที่ได้อย่างกลางมีความรู้สึกเห็นภาพไม่ชัดจิตเห็นไม่ใช่ตาเห็นนะ ท่านดีได้อย่างเข้มข้นสะอาดมากมีความรู้สึกเขา้าจิตพาดชัดเจนแจ่มใสามากโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ตอบตามความรู้สึกจะไม่ผิดแต่อย่าสงสัยแล้วก็ถามว่าท่านคนนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกถาว่าท่านคนนั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกหลังจากนั้นเขาจะแนะนําให้ท่านไปพระจุลามุานีเจดียสถาน เช่งตั้งอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นที่นวัสการของเทวดาและกรมหลังจากนั้นที่มีใจเข้มแข็ง